ครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านครับ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่นี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะครับ ใช้ หน้ากากผ้าซึ่งสามารถซักและนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ แทนหน้ากากอนามัย นะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้หน้ากากอนามัยเนี่ย ขาดแคลนหน้ากากอนามัยเนี่ยเหมาะสำหรับใช้ในด้านการแพทย์นะครับ หน้ากากผ้านะครับจากข้อมูลที่เราได้รับจากทางการแพทย์ หน้ากากผ้าที่ได้มาตรฐานนะครับ ที่เราเย็บกันอยู่ใช้กันอยู่มาตลอดเนี่ยถือว่าสามารถป้องกัน เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ เหมือนหน้ากากอนามัยที่ที่มีราคาแพง นะครับ ผมก็ขออนุญาตรณรงค์นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวเพชรบูรณ์ใช้หันมาใช้หน้ากากผ้ากันมากๆนะครับ เพื่อป้องกันการขาดแคลนหน้ากากอนามัยแล้วก็ การฉวยโอกาสขึ้นราคาของผู้พ่อค้าคนกลางนะครับ ก็ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยครับ ครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านครับ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่นี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะครับ ใช้ หน้ากากผ้าซึ่งสามารถซักและนำกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ แทนหน้ากากอนามัย นะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้หน้ากากอนามัยเนี่ย ขาดแคลนหน้ากากอนามัยเนี่ยเหมาะสำหรับใช้ในด้านการแพทย์นะครับ หน้ากากผ้านะครับจากข้อมูลที่เราได้รับจากทางการแพทย์ หน้ากากผ้าที่ได้มาตรฐานนะครับ ที่เราเย็บกันอยู่ใช้กันอยู่มาตลอดเนี่ยถือว่าสามารถป้องกัน เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ เหมือนหน้ากากอนามัยที่ที่มีราคาแพง นะครับ ผมก็ขออนุญาตรณรงค์นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวเพชรบูรณ์ใช้หันมาใช้หน้ากากผ้ากันมากๆนะครับ เพื่อป้องกันการขาดแคลนหน้ากากอนามัยแล้วก็ การฉวยโอกาสขึ้นราคาของผู้พ่อค้าคนกลางนะครับ ก็ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยครับ